Y Club Society มาฟังกันต่อนะครับกับการสรุปซีรีส์วายด้วยครึ่งปีหลังของ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับของเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมครับที่เราจะพาไปดูว่ามีซีรีส์วายเรื่องไหนบ้างใครแสดงสายวายได้ดูกันครบไหมไปตามดูกันครับ เข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะครับเรื่องที่ ยี่สิบแปด on air ไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับกับซีรีส์ Dating Game เดทเกมนี้ต้องได้ใจนายครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง อี พี นะครับนำแสดงโดยมาจุฑาวุฒิโคจิมุไคครับเรื่องที่ ยี่สิบเก้า on air ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับกับซีรีส์ ด็อกเตอร์ไมล์หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนะครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยหลงซื่อลีอาร์มชัยพัฒน์ครับเรื่องที่ สามสิบ on air ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับกับซีรีส์ทำนายทายทัพ My Magic Prophecy ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยจิมมี่จิตติพลซีทวินันท์ครับ เรื่องที่ สามสิบเอ็ด on air ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับกับซีรีส์ Dog Wo หมาน้อง The Series มีด้วยกันทั้งหมด หก อี พี นะครับนำแสดงโดยก้องก้องภูมิสกายชัยธวัฒน์ครับ เข้าสู่เดือนสิงหาคมครับกับซีรีส์เรื่องที่ สามสิบสอง on air วันที่ หนึ่ง สิงหาคมครับกับซีรีส์ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด I'm the most beautiful เขาครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบสาม อี พี ครับนำแสดงโดยณัฐสุพนัทปิงโอบนิธิครับ เรื่องที่ สามสิบสาม on air เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมครับกับซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด วันของฉันกับเธอ ยี่สิบเอ็ด Day Sunshine ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง อี พี ครับนำแสดงโดยซันก้องภพชายสมชายครับ เรื่องที่ สามสิบสี่ on air เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมครับกับซีรีส์เขมจิราต้องรอดเขมจิรา The Series ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง อี พี นะครับนำแสดงโดยเก่งหฤษฎ์น้ำปิงณภัทรกรครับ เรื่องที่ สามสิบห้า on air เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับกับซีรีส์ขอฟังอีกครั้งเพลงรักของเธอ Real Rent The Series ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยมาร์คธนัทฟลุกชินภัทรครับ เรื่องที่ สามสิบหก ครับ on air เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมกับซีรีส์ Revamp The Undead Story มีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยบุ๋มนพณัฐเปรมวรุษครับ เรื่องที่ สามสิบเจ็ด on air ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับกับซีรีส์ Golden Feature ใครกันแน่ที่แพ้เกมนี้ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับ นำแสดงโดยวินเนอร์ธนทัศน์คริสคริสโตเฟอร์ไทเลอร์ครับเข้าสู่เดือนกันยายนนะครับกับซีรีส์เรื่องที่ สามสิบแปด on air ไปเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนครับกับซีรีส์คมเดือด Mandate ครับมีด้วยกันทั้งหมด แปด อี พี ครับนำแสดงโดยบอยบอยปกรณ์ฉัตรบริรัตน์ครับเบนเบญญพลครับ เรื่องที่ สามสิบเก้า on air ไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับกับซีรีส์สลักรักในแสงจันทร์ Love in the Moonlight ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง อี พี ครับนำแสดงโดยพีคพีมพล เพิร์ลสัจกรครับ เรื่องที่ สี่สิบ on air ไปเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนครับกับซีรีส์ The Last Night คืนสุดท้ายครับมีด้วยกัน สอง อี พี ครับนำแสดงโดยพีเอกภพบ้านจิรโชติครับเรื่องที่ สี่สิบเอ็ด on air ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับกับซีรีส์ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยวินนี่ธนวิน สตางค์กิติภพครับ เรื่องที่ สี่สิบสอง on air ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับกับซีรีส์ The Wicked Game เกมรักรวงครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยตาอู่พิทยา ออฟโรดกันตพลครับ เรื่องที่ สี่สิบสาม on air ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับกับซีรีส์เพียงนาวา Love Merman The Series ครับนำแสดงโดยฮาซันเฟโรส ปูนอัครพัฒน์ครับ เข้าสู่เดือนตุลาคมครับกับซีรีส์เรื่องที่ สี่สิบสี่ on air ไปเมื่อวันที่ สอง ตุลาคมนะครับกับซีรีส์คืนจันทร์เลือด Red Moon and Wine ครับเป็นด้วยกัน สอง อี พี ครับนำแสดงโดยฟุกนิติกร ไลท์นภัสสรครับ เรื่องที่ สี่สิบห้า on air ไปเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับกับซีรีส์ Air Moment โอกาสอากาศครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยเลโอพีรพันธ์ เอิร์ธธีรพัฒน์ เรื่องที่ สี่สิบหก on air ไปเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมครับกับซีรีส์รักสาบสูญ The Kill Love ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยโอกิติพล องศาทีทัศน์ เรื่องที่ สี่สิบเจ็ด on air ไปเมื่อ สิบสี่ ตุลาคมครับกับซีรีส์ฉากนั้นยังเป็นเธอ The Love Never Says มีทั้งหมดทั้งหมด สิบสาม อี พี ครับนำแสดงโดยจาพัชระสวนศรีเต้วิริพัฒน์ครับเรื่องที่ สี่สิบแปด on air ไปเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมครับกับซีรีส์หัวใจฮรัน Un in Heart ครับมีด้วยกัน สอง อี พี ครับนำแสดงโดย พีจังกฤษณะและป้านฉัตรลินครับ เรื่องที่ สี่สิบเก้า on air ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมครับกับซีรีส์โปตัวปลอม Me and Who ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยบิ๊กธนกร ปาร์คอนันตเดชครับ เรื่องที่ ห้าสิบ on air ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมครับกับซีรีส์การโต้กลับของซินแส My Secret of Cheer the Series ครับมีด้วยกันทั้งหมด แปด อี พี ครับนำแสดงโดยต้าจิรายุหมายเอกจิรวัฒน์ครับ เรื่องที่ ห้าสิบเอ็ด on air ไปเมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมครับกับซีรีส์ใครในกระจก Mystic the Mirror ครับมีด้วยกันทั้งหมด แปด อี พี ครับนำแสดงโดยตัวเศรษฐวุฒิเป็นต่อจิรพัฒน์ครับ เรื่องที่ ห้าสิบสอง on air ไปเมื่อวันที่ หก ตุลาคมครับกับซีรีส์ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน H to H ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง อี พี ครับนำแสดงโดยซีเดชชาติ คีนสุวิจักรครับ เรื่องที่ ห้าสิบสาม on air เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมครับกับซีรีส์สังเวียนที่รักบัสไฟครับมีด้วยกัน สอง อี พี ครับแสดงโดยปอนกัปปนาทกับทรงวิชัยครับ เรื่องที่ ห้าสิบสี่ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับที่ on air ครับกับซีรีส์สิงสาลาตาย Good Death Best Your From Death ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบสาม อี พี ครับนำแสดงโดยพาเวลนเรศภูกิตตินครับ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะครับกับซีรีส์เรื่องที่ ห้าสิบห้า on air ไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับกับซีรีส์อสงไขย Interminable นะครับมีทั้งหมด สิบเอ็ด อี พี ครับนำแสดงโดยเบลลี่พัฒชน เบฟธนทัศน์ครับเรื่องที่ ห้าสิบหก on air ไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับกับซีรีส์มีสติหน่อยคุณทีมีเอ็นทีครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยปอนเนราวิทย์กับภูวินตั้งศักดิ์ยืนครับ เรื่องที่ ห้าสิบเจ็ด on air ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับกับซีรีส์ Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับเรื่องที่ ห้าสิบแปด on air ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับกับซีรีส์เริ่มใหม่หัวใจเดิม Relove the Series ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยปีเตอร์ปรัฐกร ก๊อฟคุณาวุฒิครับ เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีครับธันวาคมครับกับซีรีส์เรื่องที่ ห้าสิบเก้า on air ไปเมื่อ สาม ธันวาคมนะครับกับซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ Let Me Into Your Heart นะครับคาดการณ์ว่ามีทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดย ลีออนกิติพจน์กับซาเล้งพิชทีครับซีรีส์เรื่องที่ หกสิบ นะครับ on air ไปเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมครับกับซีรีส์ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบครับ Melody of Secret ครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยฟอสจิรพงศ์บุ๊กกสิดิตครับ ซีรีส์เรื่องที่ หกสิบเอ็ด ครับ on air ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับกับซีรีส์ใครคดีเป็นเห็นคดีตาย Dare You to Death ครับมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ สิบ อี พี ครับนำแสดงโดยจุงอาเชนกับดังณัฐชัยครับ เรื่องสุดท้ายนะครับซีรีส์เรื่องที่ หกสิบสอง นะครับที่จะ on air ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมครับกับซีรีส์ต้นฟ้าใต้ฝุ่น Beside the Sky ครับที่คาดการณ์ว่ามีทั้งหมด แปด อี พี ครับนำแสดงโดยบีเวอร์พัชพลต้นหลิวเมธาพัฒน์ครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือซีรีส์วายทั้งหมดนะครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับยังไงสายวายคนไหนที่พลาดเรื่องไหนนะครับสามารถตามกลับไปดูกันได้นะครับ แล้วรอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับซีรีส์วายนะครับที่จะมีเรื่องใหม่ทยอยออกมาให้เราได้ดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง แล้ว Y Club Society นะครับก็จะเข้ามาอัปเดตให้ทราบในทุกๆเดือนนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับว่าดูในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะนำเรื่องราวของหนุ่ม วายคนไหนหรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ